สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้เนี่ยครับก็เปิดมาด้วยรูปโปรไฟล์สุดหล่อเท่ของอิชิมารุงินที่อยู่ฝั่งอลันคานั่นเองนะครับก็ skin นี้ค่อนข้างหล่อเท่เลยอ่าวันนี้เนี่ยมาทำอะไรนะครับก็คือมาเปิดหีบเศษสารพัดให้กับคุณผู้ชมดูนะครับว่าหีบเศษสารพัดหนึ่งร้อยเศษเนี่ยมันจะได้เศษแดงหรือว่าเศษสารพัดเนี่ยได้มากี่เศษนะครับซึ่งบางคนนะครับก็คิดว่ามันออกประมาณหนึ่งในสามนะครับแต่ที่เท่าที่ผมเห็นนะคือมันออกประมาณสองในห้านะครับหรือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าเปิดร้อยกล่องเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ต่ำๆนะครับสี่สิบเศษนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะส่วนเศษนี้เนี่ยหาได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยเศษนี้นะครับสามารถอ่าแลกได้ในร้านค้าหัวใจนะครับนี่มีอันนึงพอดีเลยฮะผมแลกไปเลยแล้วกันนี่อยู่ในร้านค้าหัวใจก็มีนะครับแล้วก็อยู่ในร้านค้า ร้านค้าเซเลเทนี่เอาไม่มีไม่ใช่เซเลเทนะครับก็อยู่ร้านค้าหัวใจแล้วก็น่าจะเป็น arena นะครับนี่ arena มีสิบห้าอันเลยนะก็คืออันนี้แล้วก็อันนี้นะครับสิบห้าเลยก็รวมๆแล้วเนี่ยเราก็หาได้จากตรงนี้นะครับแต่หลักๆนะครับที่เราได้บ่อยที่สุดก็คือพัฒนาหน่วยนะครับนี่เราพัฒนาหน่วยเสร็จปุ๊บเราก็มาที่รางวัลหน่วยนะครับ พอมาที่รางวัลหน่วยนะครับเราก็จะหาได้จากตรงนี้นะครับนี่ เราก็สุ่มได้ประมาณ สามถึงสี่ อันนะครับที่จะได้เศษแดงนะก็กดสุ่มเรื่อยๆตรงนี้นะสุ่ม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 ไปผมก็ได้จากตรงนี้นะครับประมาณวันละสี่วันละห้าเศษนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วก็สุ่มมาเรื่อยๆนะครับจนเราได้ครบร้อยเศษนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็มีหนึ่งร้อยสามเศษแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยละกันนะครับว่าเราจะได้กี่เศษซึ่งส่วนตัวนะครับคิดว่าได้ต่ำๆนะครับออกสองในห้าเนี่ยคิดว่าต้องได้สี่สิบนะครับต่ำๆนะอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะครับผมซึ่งบางคนก็บอกหนึ่งในสามนะครับซึ่งหนึ่งในสามเนี่ยมันก็จะได้ประมาณสามสิบ สามสิบไม่ถึงสี่สิบนะครับประมาณนี้นะ ก็เปิดเลยแล้วกัน ไปลุย ปั๊บ โอ้โห พระเจ้า ออกหนึ่งในสามนะครับผมสรุปคือมันออกหนึ่งในสามจริงๆนะครับคืออัตราต่ำๆที่มันออกนะครับคือหนึ่งในสามนะไม่ใช่สองในห้าหรืออะไรทั้งนั้นนะครับสรุปแล้วมันคือมันออกหนึ่งในสามจริงๆนะครับได้มาสามสิบสองเศษถามว่าคุ้มไหมนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ อ๋อตอนนี้เศษแดงผมก็เป็นร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เศร้านะครับผมคือผมคิดในใจว่ามันต้องออกสองในห้าหรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันแล้วแต่ดวงนะครับคือ ขั้นต่ำมันคือหนึ่งในสามนะครับก็ตามนั้นเลยครับขั้นต่ำคือหนึ่งในสามถ้าจะได้เยอะกว่านั้นก็คือดวงคุณดีนะครับผมมาเรามีกล่องเศษสารพัดที่ได้จากอะไรก็ไม่รู้อันนี้น่าจะได้จากอ่า น่าจะได้จากอันนี้นะครับนี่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  นี่นี่มันได้จากอันนี้นะ แล้วก็มีสี่อันนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดก็ได้จากอันนี้ เปิดไปเลย อันนี้ไม่รู้ออกยังไงนะครับ อ่ะ ได้เศษเดียวนะครับ แล้วก็ได้เศษอันนี้มาสองเพื่อ <laughs> ทำไมไม่ให้มาสองอันเลยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยครับ หีบเศษระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งอันนี้จำไม่ได้จริงๆนะว่ามันมาจากไหน แต่ผมเดาว่ามันน่าจะมาจากตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ย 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 นี่ นี่ไงเนี่ย มันมาจากอันนี้จริงๆด้วยเนี่ย มันจะมีอันนี้นะครับ นี่ หีบเศษสารพัด หีบ เอส เอส อาร์ เออ หีบ F เอส เอส อาร์ พูดลิ้นพันกันนะ ขออภัยนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่ามันมาจากอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ ถ้ามันมาจากที่อื่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะมาจากอันนี้นะครับ เยอะเลยนะ เท่าที่เห็น โอเค ไปเปิดกันนะครับ มีแปดชิ้นเนี่ยครับ จะได้ เอส เอส อาร์ สักกี่ชิ้นกัน ปั๊บ เอาได้อันเดียว มีแปดอันได้อันเดียว ถามจริง ทำไมมันออกน้อยจังอะเดี๋ยวก็นี้ครับ อันนี้เป็นหีบเศษไอเซนนะครับ มีโอกาสเปิดได้เศษไอเซน แล้วก็มีโอกาสเปิดได้ของงินแล้วก็โทเซนด้วยนะครับ ก็อันนี้นะครับ สิบสองอันเนี่ยหาได้มาจากไหนนะครับ ก็หาได้มาจากรางวัลหน่วยนะครับ ที่ต้อง อ่า มันจะมีเหรียญตรานะครับ ที่มันมีหกอันใช่ไหม แล้วถ้าได้เต็มหกอันนะครับ ก็คือจะได้เศษไอเซน แต่ว่าถ้าได้ห้าอันนะครับ จะได้หีบหีบอันนั้นมานะครับ หินม่วงๆที่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูเลยแล้วกัน มา มันมีโอกาสเปิดได้เศษของไอเซนนะครับ แล้วก็งินกับโทเซน นอกนั้นก็ไม่รู้จะได้อะไรนะ อ่า เปิดมาครับ อู้ ได้ไอเซนหกอันนะครับ ก็อัตราออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เมื่อกี้มีสิบสองนะครับ ก็ได้หกเศษนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ ได้โทเซนด้วยอันนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อย่างอื่นที่ให้เปิดสุ่มก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของงินแตงโมนะ ผมก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้ ตอนนี้เรามีเศษแดงเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี อ่า ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยครับผมเติมเอาอาวุธไปนะ เนี่ย ทั้งของเคนเซนะครับ แล้วก็ของยามมี่นะครับ ก็ยังไม่เอาตอนนี้นะครับ ที่ผมยังไม่ผสมเศษนะ เพราะว่าผมอยากเปิดได้ตัวมันสี่ดาวนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดได้สี่ดาวเนี่ยมันคุ้มกว่านะครับ เอาเศษไปเติมเนี่ยมันก็จะเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราผสมตอนนี้ได้สามดาวนะครับ เปิดมาได้ห้าสิบเศษก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมรอเปิดได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เมื่อไหร่นะ เห็นบางคนเนี่ยเปิดได้บ่อยนะ สองตัวนี้ ผมยังไม่ได้เลยนะ น่าเสียดายเนี่ยผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เศษแดงหีบเศษสารพัดที่ผมเปิดไปเนี่ยอัตราออกขั้นต่ำคือหนึ่งต่อสามนะครับอัตราต่ำๆเลยนะซึ่งบางคนเนี่ยผมเห็นนะเปิดโชคดีนะครับได้อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตามนี้นะครับสรุปคือขั้นต่ำมันหนึ่งต่อสามนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ